สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานจุดเทียนรุ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า หรือวันอัฐมีบูชา แล้วทรงเป็นประธานการสวดคาถาถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอัฐมีบูชาอาทิ ปกิณกกถา อเสวนากถา คารวาทิกถา และขันตยาธิกถา วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือน หก ของทุกปี ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง โดยเป็นวันที่ควรแสดงธรรมสังเวช การเห็นความแตกดับของสังขาร และระลึกถึงพระพุทธคุณ